สวัสดีครับพบกับดุ๊กนะครับกับช่อง No Name วันนี้ดุ๊กมาพร้อมกับรถเบนซ์ราคาไม่ถึง ห้า แสน เจ้านี่เลย C สองร้อย Kompressor โฉม ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับ คันนี้เป็นรุ่น Elegance เป็นรถปี ศูนย์เก้า เลขไมล์แสนเก้าราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็ม เดี๋ยวไปชมรายละเอียดกันครับ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนะครับผมหลังจากที่ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็มาถ่ายคลิปกันเลยนะฮะ อ่าโอเค เครื่องเป็นเครื่องเบนซิน พันแปดร้อย คอมเพรสเซอร์บวกกับเกียร์ออโต้ห้า สปีดเนาะแรงม้าก็อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าอัตราการสิ้นเปลืองก็ยังวิ่งได้นะสิบกว่ากิโลเมตรลิตรสภาพห้องเครื่องสวยๆใสๆนะฮะอ่าให้ดูนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ คันนี้ก็เป็นรถประกอบบ้านเรานะฮะ ดูแลง่ายนะครับสำหรับเครื่องลูกนี้นะช่างบอกมา ก็อย่างว่าเนาะอะไรที่มันออกมาสักระยะหนึ่งช่างเขาก็ทำจนแบบทะลุปรุโปร่งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันครับ เจ้า ซี สองร้อย คันนี้ก็ได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมมีตัดหมอกมาให้เนาะ กระจังหน้าเป็นดาวจมออกทรงสปอร์ตสภาพสียังสวยมีร่องรอยตามใช้งานเล็กน้อยล้อเดิมโรงงาน เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับยางเท่ากันทั้งหน้าหลังก็คือสอง สอง ห้า สี่สิบห้าสภาพยังขับได้แต่ถ้าจะให้ปลอดภัยก็เอาเปลี่ยนก็ดีครับคู่หน้าเป็นปีสิบเก้าคู่หลังเป็นปีสิบหกจะได้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ข้างๆก็จะมี Badge Elegance แบบนี้นะครับมันไม่ทราบเห็นชัดกันไหม ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกข้างเรียบร้อยนะครับสภาพสีรอบคันโดยรวมสวยๆครับสีดำขรึมๆทางด้านท้ายก็จะเป็นไฟท้ายตามสไตล์ Benz นะครับ C Class แล้วก็จะมี Badge C สองร้อย ด้านขวาก็จะเป็น Badge Compressor แบบนี้นะครับ พื้นที่มันอาจจะจำกัดนิดนึงนะเพราะว่าแน่นจริงๆวันนี้นะครับที่เต็นท์เดี๋ยวดูช่องเก็บของด้านหลังกันนะครับ ช่องเก็บของใหญ่ใส่กระเป๋าเดินทางได้แบบสบายๆนะครับ อุปกรณ์ติดรถยังมีพร้อมแล้วก็ นี่สภาพตัวถังด้านท้ายสวยๆนะครับไม่มีชน นะฮะ แหม ครบเครื่อง ราคาได้ นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในรถกันดีกว่าครับผม ครับกุญแจก็เป็นทรงน้ำเต้าแบบนี้นะนะฮะก็ขออนุญาตเสียบแล้วก็สตาร์ทเครื่องกันก่อน ครับ โอเค เลขไมล์เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ห้าพันนะครับ แล้วก็ สวิตช์ด้านข้างนะก็ จะเป็น ปุ่ม Memory เบาะนะครับ เหนือกว่า บี เอ็ม ตรงนี้เลยอะ เมมทั้งสองด้านนะฮะแล้วก็สวิตช์ปรับกระจกตรงนี้ก็เป็นไฟออโต้ต่างๆนะครับปลดเบรกมือนะฮะ คือเบรกมือของเขาก็ใช้เท้าซ้ายเนาะ parking brake ใช้เท้าซ้ายนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสี่ก้านไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะฮะ การเล็กๆตรงเนี้ยก็คือ ปรับขึ้นลงพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น cruise control คอนโซลกลางนะครับก็เป็นสวิตช์เกี่ยวกับโทรศัพท์ม่านหลังไฟฟ้า ทำงานปกตินะครับ ตรงนี้ก็เป็น หน้าจอนะครับ พร้อมทำงานนะครับในทุกๆอย่าง ถัดมา แอร์ ดิจิตอล สองโซน แล้วก็ เกียร์พร้อมโหมดของเกียร์นะครับ เกียร์ก็เป็นออโต้ห้า speed เนาะตรงนี้เป็นปุ่ม ปรับก็หน้าจอ command นะฮะช่องเก็บของนะครับ เก๊ะมากตรงนี้ เอกสารทุกอย่างอยู่ครบนะครับ สภาพเบาะสวยๆนะฮะสมบูรณ์ นะครับ ดูช่องเก็บของที่วางแขนสิ เนียนๆนะครับผม คันนี้เนี่ยก็เท่าที่ลองขับก็พวงมาลัยแน่นช่วงล่างแน่นนะครับอัตราเร่งดีตามสไตล์เบนซ์คือก็คือเขาก็จะไปแบบเรื่อยๆนิ่มๆแบบผู้ดีนะครับไม่ปรูดปราดเนาะแล้วก็ช่วงกลางก็คือพุ่งทะยานไปขับโอเคแล้วนั่งข้างหลังเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองกันครับอันนี้ก็คือ ความสูงลูกนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามก็จะเหลือที่ประมาณสิบเส้นหน่อยๆนะครับคือไม่ได้กว้างมากสำหรับที่วางเท้าด้านหลัง แต่ก็ถือว่านั่งโดยสารไปได้สี่คนหลวมๆสบายๆนะครับ ช่องเก็บของอ่ะสภาพยังพอใช้ได้ ช่องแอร์ความเย็นไม่ต้องห่วงนะครับด้านหลังนะฮะ สภาพเบาะสวยๆอ่ะก็มีจุดยึดเบาะเด็กให้สองจุดนะครับ เบาะหลังนี่แทบจะไม่ยับเลย ตรงนี้ก็จะเป็นพนักวางแขนตามสไตล์เบนซ์นะครับ เปิดออกมาสภาพสวยๆนี่ที่วางแก้ว ส่วนตัวลูกชอบที่วางแก้วของเบนซ์รุ่นนี้มากเลย มันดูแบบ พับเข้าพับออกนะฮะ ดูมีกลไกนะครับผม ก็นั่ง สี่คนเนี่ยสบายๆ ข้างหลังก็ไม่เป็นปัญหาซับแรงได้ดี ประเด็นมันอยู่ที่ว่าคันนี้มัน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เองได้เบนซ์แล้วอ่ะ เดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าครับว่า ซี สองร้อย Kompressor Elegance คันนี้นะครับ เหมาะกับใครบ้างครับ ครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับสภาพภายนอกภายในความสวยความสมบูรณ์ของเจ้า ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ซี สองร้อย Kompressor คันนี้ รถปี ศูนย์เก้า เลขไมล์แสนเก้าราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถูกกว่าแจ๊สอีกอะเครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็มอีกต่างหาก มาดูดีกว่าว่ามันเหมาะใครบ้าง บ้านไหนที่เป็นครอบครัวขนาดเล็กขนาดกลาง ไปไหนมาไหนสักประมาณ สี่ คนเนี่ย จะกำลังดี คันนี้จะเหมาะ สมาชิกโนเนมที่อยากได้ความปลอดภัยแบบยุโรปแบบฉบับเบนซ์ในการดูแลที่สบายๆนะฮะซ่อมไม่แพงว่ากันง่ายๆเนาะ เจ้านี่ก็ตอบโจทย์ บางท่านก็จะถามว่าอ้าวแล้ว turn รถไหม รับ turn นะครับ สอบถามเข้ามาตีราคารถ turn ก่อนได้ คันที่ไม่ได้ใช้ก็เอามา turn เป็นคันนี้ไปใช้ได้ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับ ลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับ โทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายอยู่นะครับ น้องแจม standby ใครจะอัปเดตรถใหม่ก็เข้าไปดูได้ที่เว็บ i k n o name dot com นะครับ เราอัปเดตรถใหม่รถ in stock ไว้ในนั้นนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง โนเนม เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน โนเนม นะครับสำหรับวันนี้ดูขอตัวแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ